สวัสดีครับเชนจากเพจ KamiGadget นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเกี่ยวกับฟังก์ชันที่เด็ดที่สุดของ Zino Mini Pro นะครับ ตัวนี้ครับ มันก็คือตัวกันชนนะครับ มีหมดเลยนะ ทั้งหน้า หลังแล้วก็ด้านล่างนะครับ HUBSAN กล้าหาญมากนะครับ ที่เอากันชนลงมาใส่ในโดรนไซส์มินิแบบนี้ได้ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นยี่ห้อแรกของโลกเลยนะ ที่เอาเข้ามาแล้วนะครับทำให้ราคาอยู่ในระดับนี้ได้นะครับ ราคาเนี่ยเทียบเคียงกับ DJI Mini 2 เลยนะครับ แต่ว่าเขามีกันชนมาด้วย วันนี้เราจะมาลองประสิทธิภาพกันชนนะครับว่าวันนี้บินเข้าไปแล้วอ่ะมันหยุดได้จริงหรือเปล่า เราก็จะได้รู้กันว่ามันน่าเล่นแค่ไหนนะครับ กับราคาเท่านี้นะครับ แต่ มีกันชนมาด้วย ไปลองเล่นกันครับ <laughs> ลืมเปิดกันชน นี่เอาใหม่ โอ้โห เมื่อกี้ชนเต็มๆเลยครับ ผมลืมเปิดฟังก์ชัน ตัวกันชนมันยังเป็นสีแดงอยู่เลยนะครับ เวลา HUBSAN นะครับ เวลาเขา มีการเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ เขาจะปิดเอาไว้เพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ก่อนจะเทสนะครับ ก่อนจะใช้งานจะต้องตรวจสอบด้วยนะ ว่ากันชนมันเปิดไหม เดี๋ยวเรามาขึ้นใหม่ครับ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เปิดก่อนนะครับ วิธีการเปิดง่ายๆนะครับ ก็คือแตะมันเข้าไปตรงจุดสีแดงนี่ครับ แตะปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นสีขาวเปิดขึ้นมาแบบเมื่อสักครู่นะฮะ นี่ กดข้างล่างเลยครับ ตรงนี้นะครับ นี่เบรกแบบนี้เลยครับ เอาใหม่นะครับ บินเลยครับ โอ้โห อย่างนี้เลยนะครับ ดัดจนสุดนะครับ หน้าหลัง ทำเหมือนกันนะครับ ทำงานเหมือนกัน เดี๋ยวผมชน กันชนด้านหลังนะ กันชนหลังนะครับ เขาจะมองเห็นได้ไกลกว่ากันชนหน้านะครับ ดูนะครับ นะเบรกไกลกว่า เพราะว่ากันชนหลังไม่มีกล้องช่วยให้เราเห็นนะครับ ข้างหน้าเรายังมีกล้องช่วย เขาก็เลยเซตให้ข้างหลังมองเห็นและเบรกได้เร็วกว่านะครับ โอเค อย่างนั้นนะครับ เล่นสนุกแล้วครับ เพราะว่าไซส์มินิแบบนี้มีกันชนแล้วครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องด้วยครับ เดี๋ยวมีฟังก์ชันเด็ดๆนะครับ เอามารีวิวอีกครับ